เวลา 17:16 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์อาเมด มูฮัมหมัด อาเมด อัลตายิบ ผู้นำสูงสุดทางศาสนาอิสลามของสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลระหว่างวันที่ 5-8 กรกฎาคม 2567 เพื่อกระชับความสัมพันธ์ในโอกาสครบ 70 ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ ศาสตราจารย์อาเมด มูฮัมหมัด อาเมด อัลตายิบเป็นนักวิชาการที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในแวดวงการศึกษาของสาธารณรัฐอียิปต์และในโลกมุสลิม เคยดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆอาทิ คณบดีคณะอิสลามและอาหรับศึกษา อธิการบดีมหาวิทยาลัยอัลอัชฮัน ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการศึกษาด้านศาสนาอิสลามที่มีชื่อเสียงและเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกมุสลิม ทั้งยังมอบทุนการศึกษาแก่นักศึกษาไทยกว่า 160 ทุนทุกปี และมีนักศึกษาไทยกำลังศึกษาอยู่กว่า 2,800 คนการเดินทางเยือนประเทศไทยของผู้นำสูงสุดทางศาสนาอิสลามของสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ครั้งนี้ ถือเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมฉลองครบ 70 ปี ของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยอียิปต์ นอกจากนี้ประเทศไทยและสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ยังมีความสัมพันธวิภาคีที่ใกล้ชิดกันในด้านการศึกษาและศาสนาอิสลามมาอย่างยาวนานอีกด้วย เวลา 17:54 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์คลินิกสรณะบุญใบชัยพฤกษ์ประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินำคณะกรรมการผู้บริหารระดับสูงและพนักงานสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โอกาสนี้มีพระราชดำรัสขอบใจ
ได้ นำเงินมา และขอบคุณ ใน กุศลจิตและไมตรีจิตที่ได้ นำเงินมา ซึ่งจะขอ ให้ เป็นการร่วมทำบุญด้วยกันจะได้เก็บไว้ ทำบุญช่วยเหลือประชาชนและผู้เดือดร้อน ต่อไปขอบคุณมากครับ
เวลา 18:05 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายลวรณแสงสนิทประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย